สวัสดีค่ะ วันนี้มาอยู่กับเอิญนะคะ ขาย Ford นะคะ ที่ปรึกษาการขาย Ford พระราม ห้า นะคะ วันนี้เอิญจะพามาดูความหล่อของรุ่นกระบะ สี่ ประตูนะคะ เป็นรุ่นของ เอ็กซ์ แอล เอส นะคะ มาพร้อมกับชุดแต่งอะไรบ้างเรามาดูกันเลยค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นในตัวของชุดแต่งวิกเตอร์แบบใหม่นะคะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้เลย หล่อและดุดันมาก มาพร้อมกับในตัวอักษรอะคริลิกนะคะ Ranger แบบนี้เลย และอีกจุดเด่น หนึ่ง จุดนะคะ ปกติลูกค้าเราจะส่วนใหญ่จะติดเป็นในตัวของสกู๊ปใช่ไหมคะ ตอนนี้เราจะมีสกู๊ปแบบใหม่ จะเป็นชุดแต่งในเหมือนของเอ่อที่อยู่ในรุ่นของ Raptor เลย จะเป็นจมูกครีบฉลามแบบนี้เลย เขาเรียกอะไรไม่รู้แต่ที่รู้ๆเรียกครีบฉลาม <laughs> จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ตรงช่วงล่างเราก็จะเป็นในตัวของสเกิร์ตนะคะ ลูกค้าติดเพิ่มเข้ามา เพิ่มความหล่อความใหญ่ความดุดันเข้ามาด้วยนะคะ ค่ะตรงนี้ก็จะเป็นในตัวของไฟ แอล อี ดี เป็นไฟสีขาวค่ะลูกค้า จะติดเวลาเราเปิดไฟออโต้หรือว่าสตาร์ทรถมันก็จะติดเหมือนกัน จะติดพร้อมกับไฟสามดวงแบบนี้เลยนะคะ แต่งหล่อๆแบบนี้เลยค่ะ กับชุดแต่งวิกเตอร์นะคะ แม็กขอบ ยี่สิบ ยก สอง นิ้วนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อหาเอิญได้ที่ ศูนย์ เก้า สาม สอง สอง สาม เก้า แปด เก้า ศูนย์ ค่ะ แล้วมาพบกับเอิญได้นะคะ